สาวๆคนไหนไม่อยากมีเหนียงแบบนี้ วันนี้โปรอ้อยจะมานวดลดเหนียงให้ดูนะคะ บีบครีมประมาณเหรียญ10ค่ะนี่ค่ะ ประมาณ2ปั๊ม แล้วก็ทาไปบริเวณที่จะนวดนะคะ นี่ค่ะ บริเวณที่มีเหนียง นะคะทาไปก่อน เราจะนวดเป็น3แถวแบบนี้นะคะ แถวไหปลาร้ากลางคอแล้วก็ใต้คอนะคะ ที่มันมีเหนียงตรงนี้นะคะ เราจะนวดแบบนี้ค่ะ ยกขึ้น แล้วก็ดึงมาตรงนี้ ตรงที่2ก็ยกขึ้นเหมือนกันค่ะ บนจุดที่2ก็จุดที่3ใต้คอ ตรงที่มีเหนียงเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ดึงมาตรงนี้ นี่ค่ะ เหนียงเราก็จะหายไป ทันที ตึงกระชับค่ะ ลองเปรียบเทียบสองข้างนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ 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 เคาะจอเคาะใจให้โปรอ้อยหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ